สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นป สองที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้นะครับครูก็ได้มาทำคลิปนะครับเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในช่วงที่อยู่บ้านช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่ง บทที่หนึ่ง เราได้เรียนไปแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มในบทที่สองกันนะครับซึ่งบทที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับซึ่งนักเรียน ในบทนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ได้นั่นเองนะครับในจุดประสงค์ ในเนื้อหานี้นะครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับซึ่ง ในเนื้อหาแรกที่เราจะเรียนนั้นเราจะเรียนเกี่ยวกับช่วงวัยต่างๆของมนุษย์นะครับซึ่งมนุษย์เนี่ยก็จะมีช่วงวัยต่างๆตั้งแต่แรกเกิดมาเลยนะครับซึ่ง ซึ่ง ช่วงวัยแรกก็จะเป็น วัยทารกนะครับวัยทารกก็จะตั้งแต่ แรกเกิดจนถึงหนึ่งปีนะครับวัยต่างๆให้นักเรียนเนี่ยสังเกตจากช่วงอายุนะครับให้จำ จำว่าคือช่วงอายุ จากหนึ่งปีถึงหกปีจากหกปีถึงสิบสองปีมันก็จะแบ่งจำแนก จำแนกช่วงวัยต่างๆออกมานะครับซึ่งวัยทารกที่ครูบอกไปแล้วก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งปีนั่นเองนะครับวัยก่อนเรียนวัยก่อนเรียนเนี่ยก็ตั้งแต่ หนึ่งปีถึงหกปีนะครับนี่ก็คือวัยก่อนเรียนส่วนวัยต่อไปก็คือวัยเรียน วัยเรียนก็ตั้งแต่หกปีถึงสิบสองปี นะครับวัยต่อไปคือวัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ยก็จะช่วงอายุ ตั้งแต่สิบสองปีถึงยี่สิบปีนะครับต่อไปก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่ก็ตั้งแต่ช่วงอายุยี่สิบถึงหกสิบปีนะครับ พอ เลยหกสิบปีไปนะครับก็จะกลายเป็นวัยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับก็จะแบ่งออกเป็น หกวัยด้วยกันช่วงช่วงวัยต่างๆนะครับทีนี้เรามาดู ช่วงวัยของชีวิตมนุษย์เนี่ยการเจริญเติบโตของร่างกายแบ่งออกได้อย่างนี้นะครับ ซึ่ง วัยทารกคือช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหนึ่งปีเป็นช่วงวัยที่ต้องได้รับการเลี้ยงดูนะครับมีการพัฒนาที่รวดเร็วมากในช่วงหนึ่งปีแรกนะครับสามารถรับรู้ สิ่งหรือเรื่องที่ง่ายๆเริ่มรู้จัก สำรวจค้นหาปรับตัวให้เข้าสภาพแวดล้อมนะครับนี่ก็คือวัยทารกนะครับ มาดูวัยที่สองวัยก่อนเรียนนะครับ วัยก่อนเรียนคือช่วงอายุระหว่างหนึ่งถึงหก ปีนะครับเด็กก็จะพูดได้เริ่มพูดได้นะครับจากวัยทารกมาพูดไม่ได้พอมาถึงวัย วัยก่อนเรียนเนี่ยเด็กก็จะพูดได้นะครับช่วงอายุหนึ่งถึงหกปีจะพัฒนาการจะเริ่มพูดได้ แล้วก็ เดินนะครับวิ่ง ได้คล่องนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับช่วยเหลือตัวเองได้ในบางเรื่อง แล้วก็สิ่งที่ ชัดเจนที่สุดในวัยนี้ก็คืออยากลองทำสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ใกล้ตัวอยากรู้อยากเห็นสังเกตง่ายๆก็คือ เห็นพ่อแม่ทำอะไรก็จะทำตามนั่นเองนะครับอยากเรียนรู้สิ่งต่างๆก็คือในช่วงวัยนี้นะครับก็คือวัยก่อนเรียน ต่อมา วัยที่สามวัยเรียนนะครับคือช่วงอายุระหว่างหกถึงสิบสองปีนะครับวัยนี้เนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้เกือบทั้งหมดนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย นะครับเห็นได้ชัดนะครับน้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ต่อไป วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเนี่ย คือวัย ช่วงอายุตั้งแต่สิบสองถึงยี่สิบปีนะครับซึ่งวัยรุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น สองช่วงนะครับสองช่วง คือช่วงที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ วัยรุ่นตอนต้นได้ก็ต้องอายุระหว่างสิบสองถึงสิบห้าปีนะครับผู้ชายเนี่ยก็จะเริ่มมีเสียงแหบห้าวนะครับผู้หญิงก็จะ มีสะโพกนะครับก็จะเริ่มมีสะโพกใหญ่ขึ้นมีหน้าอกใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งวัยรุ่นตอนต้นก็จะ ถ้าเป็นนักเรียนก็จะอยู่ประมาณนักเรียนของของพี่ป พี่มัธยมนะครับพี่มัธยมตั้งแต่ มัธยมหนึ่งถึงมัธยมสามนะครับหรือ ต่อไป วัยรุ่นตอนปลายอายุระหว่างนะครับสิบหกถึงยี่สิบปี ช่วง วัยรุ่นตอนปลายช่วงอายุนี้สิบหกถึงยี่สิบปีเนี่ย นะครับ จะมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายนะครับอ่อนไหวง่ายติดเพื่อนนะครับชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มและต้องการการยอมรับจากผู้อื่นนะครับนี่ก็คือวัยรุ่นตอนปลายนี่ก็คือถ้าเปรียบเป็นนักเรียนก็จะอยู่ประมาณม สี่ ม ห้า ม หกนั่นเองนะครับต่อไปวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่คือช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบปี วัยนี้นะครับร่างกายเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ เมื่อเข้าสู่ วัยผู้ใหญ่ตอนปลายคืออายุประมาณสี่สิบขึ้นไปจะเรียกว่า วัยนี้ว่าวัยทองนะครับก็จะมีเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนนะครับในร่างกายทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ ช่วงอายุสี่สิบไปเนี่ยพ่อแม่เราก็จะ มีปัญหาสุขภาพนั่นเองนะครับส่วนวัยสุดท้ายก็คือ วัย ผู้สูงอายุผู้สูงอายุเนี่ยก็จะ ช่วงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ร่างกายก็จะมีการ ไม่มีการเจริญเติบโตแล้วร่างกายในช่วงนี้มีแต่อวัยวะต่างๆเนี่ยก็จะทำงานไม่ปกติแล้วนะครับ อวัยวะต่างๆก็จะเสื่อม วัยนี้เป็นวัย ผู้สูงอายุสังเกตง่ายๆผู้สูงอายุก็จะเดินไปมาลำบากนะครับไม่คล่องแคล่วเหมือนกับวัยวัยนักเรียนนะครับวัย วัยเรียนนะครับไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ย แบ่งนะครับแบ่งช่วงอายุแล้วก็จำว่าช่วงอายุ ตั้งแต่ แรกเกิดถึง หนึ่งปีเนี่ยคือวัยอะไรนะครับตั้งแต่อายุหนึ่งปีถึงหกปีวัยอะไรนะครับแล้วก็ วัยเรียนเนี่ยตั้งแต่ หกปีถึงสิบสองปีนะครับหรือไม่ก็วัยรุ่นตอนต้นเนี่ยอายุเท่าไหร่อายุตอนปลายเนี่ย ระหว่างอายุเนี่ยอายุระหว่าง สิบหกปีถึงยี่สิบปีให้จำในลักษณะแบบนี้นะครับวัยผู้ใหญ่ช่วงอายุจะอยู่ ช่วงไหนนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องสามารถจำให้ได้ในจุดนี้นะครับซึ่งครูก็มีแบบฝึกหัดให้นะครับเป็นใบงานให้นะครับนักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะ สามารถทำได้นะครับหรือถ้า ติดขัดอะไรไม่เข้าใจยังไงก็ให้นักเรียนนะครับไลน์มาถามที่ ครูประจำชั้นซึ่งจะมีไลน์ของครูอยู่ตรงนั้นครูก็จะสามารถตอบคำถามให้นักเรียนได้นะครับ ขอบคุณครับ